สิบสี่บสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยยัพภะควาสกเกสุวิหาราติกบปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะสัติงปัจจามาเตหิพิขูสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจโลกทาตหิเตวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาหุนติภะควันตังทัศนายาพิขูสังคันจะ อัทโขจตุนนางสุทธาวสาสกายิกานางเทวานางเอตาทหูโหสิอายังโขงพระวาสกเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขูสังเคนะัสทิงปัญจามาเตหีพิขูสติหีสเพหิวะอรหันเตหีทัสหีจโลกธาตูหีเทวตาเยปุยเยนะสนิปติตาหุนติพระวันตังทัศนายาพิขูสังคันจาก ยันูนามยมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควาตสันติเกปัจจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะพระละวาปุริสุสัมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสามินเชยะเอวามวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควาต ปุระตูปาตูระหังสุอัถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสูเอกมันตังทิตาโขอเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรรมะสม,มยังทักขิตาเยวะอัปราชิตสังคันติ อัตโคอัปปาราเทวตาพระควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตตะระพิกขวสมาทหังสูตรจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวานตานิคะหิตตวาอินทรลิยานิลักขันติปันทิตาติ <c oughs> อัตโขอัปปาราเทวตาพระควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิจิตตวาขีรังจิตตวาปรี คอินทขีรังโอหัจจามาเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเตคมิสสันติอปายาภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสสันติตต อาทขภพควาภิขุอมันเตสีเยพุยเยนะพิขเวทัสสูโลกธาตูสูเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายาพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหสุกอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพะควันตานัง เอตัปรมาเยว,วะเทวตาสันนิปฏิตาอหสุงเสยยถาิปีไมยหังเอตรรหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตามัทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปีพระควันตานางเอตัปรมาเยว,วะเทว,วตาสันนิปติตาภวิสันติเสยีถาปิปีมยหังเอตรรหิอาจิขิสมีพิกเวเทวกายานาง นามานิกิตตายิสสมิพิกเวเทวกายานางนามานิเทสิสมิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถาสาทุกลางมนาสิกโรถาพาสิสมิตีเอวัมพันเตติโขเตพิขูภคะวโตปัจจัดโสสูงภคะวาเอตาทโวโรจะสิโลกามะ นุกัสมิยถาภูมมาตธาสิตาเยสิตาคิริพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโรมหังสาพิสัมพุโนโอตะโอทาตามานาสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัทเวตตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาเสนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจ่าอาตปมกะรุงสุตวาพุทธศาสาสนางเตสัมปาตุระหุยานางอมนุษานัทัสนางอเปเกสตามัทขคุงสหัสสังอธาสตลิงสตังเอเกสหัสสานางอมนุษานมัทสุงอเปเกนัตมัทขคุงที่สาสะพ้าปุตตาอาหงตันจะสพังอภินยายาวววัก คิตตวานาจักขุมาทตโตอามันตยิสัทถาสาวเกศสา,สาเสนระเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิขโบเยโวหังคิตตยิสมมิคิลาหิอนุปุพะโสสัตตาสหัสสาวยยกขาภูมากาปิลวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัสิโน โมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวานังชาสาหัสาเหมาวตายขานานตาวันนิโนอิธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนังสมิติงวานังสาตาคิลาติสาหัสายขานานตาวันนิโนอิธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสายขานานตาวนิโนอิททิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางเวสามิตตาปัญจัสตายขานานตาวนิโนอิตทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางกุมพิโรราชาคหิกูเวปุลรสานิเวสนางพินโยนาง สัตตาสหัสสังยาัานางปยี่รูปปาสติคุมพิโรราชาคาหิโกโศปาคาสมิติงว่านางปุริมันจัดที่สังราชาทตาลโถภาษาสติคันทัพพานางอาทิปติมหาราชายสัตสิโสปุตาปิตตส่าพหะโวอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยสัตสิโนมูทมานาอภิการมุงพิขูนางสมิติงว่านาง ทักขินันจากที่สังราคาวิลุณโหตัปาษาสติคุมพันธานังอธิปฏิมหาราชายสั์สิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทานามามหาพลา <c oughs> อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัจสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านาง ปฉิมัญจัาที่สังราชาวิรูปรขูภาษาสตินาคานังอธิปติ <c oughs> มหาราชายสัาสิโสปุตตาปีตัสสะพระหโวอินทานามามหาพระลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัาสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวานางอุตตารันจัาที่สังราชากุเวโรตับภาษาสติ ยกขานางอาทิปฏิมหาราชายสัจสิโซปุตตาปิตัสสะพาหาโวอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยสัจสิโนโมุทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงว่านางปุริมาทิสังทัตารัตโถท,ทักิเนนาวิลุนหะโกปัจฉิเมนาวิลูปะโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทธล,ลมานาอัฐังสุวเนกาปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทนโนกามาเสโถจะกิน,นุมันทุนีมันทุจะปนาโทโอปามันโยจะ เทวาสูโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิขูเจวะติมพลรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกา กัมภันตสตะราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทตรารัฐาจาอาคูนาคายัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนานังเยนาคาราเชสหาสาหรันติทิพาทิชาวิปักวิสุทธิปักจักขูเวหายาสาเตวนามัชปปตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคะ ราชานมาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทธโธสันหาหิวาจาหิอุปะววายันตานาคาสุปันนาสรณะมะังสุพุทธทงังชิตาวัชิลาหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาพาตาโรวาสาวัเตเสเตอิทิมันโตยัสัสิโน วัชิลาหาัดเถนะสมุทังอสุราสิตาภา,ภาตาโรวาสาวัเตเสเตอิทิมันโตยัสัสิโนการากัญชามหาพิสมาอสุรัตทานาเวขาสาวปัจ,จิตติสุจิตติจะปหาราทโทนมุจีสหสตันจาาผลิตปุตตานางสัพเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหูพัทธมุ ปาคมุงสมโยธานิพัฒนเตพิขูนางสมิติงวะนง <c oughs> างอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวาโยตทาคมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจายาสสาสาหาเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัเสเตทัศทากายาสพเพน,นานัตตาวันนิโน อิธิมันโตชุตติมันโตว,วันนาว,วันโตยสัตสีโนโมทามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางเวนทูจเทวาสหาลริจอสมาจัทุเวยมาจันทสูป,ปนิสาเทวาจันทม,มาคูปุรกคิตาสุริยสูป,ปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกคิตานาคตานิปุรกคิตตวาอาคูมันทว,วรลาหกา้า วสูนางวาสโวเศโถสโกูปาคาปุลินทัโททัศเ,เตทัศธากายาสพเพนานตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสิโนโมธทามานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางอัถาคูสหภูเทวาชาลมาคิสิขาลิวะอริทธากาจารุชาจาอุมมาปุพานิพาสิโน วาลุนาสหธรรมาจะาอจุตตาจะาอเนชากาสุเิยาลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสินโนทัศิเตทัศธากายาสัพเพนานตตะวานิโนอิทิมนโตชุติมนโตว,วันนาวันโตัยาาัสัจสินโนโมทามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตาขิทาปทูสิกาอาคูอัฐาคู มโนปทูสิกาอธาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายาสัตสิโนทเสเตเสิทศทากายาสัเพนานาตตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสัตสิโนมุทามนาอภิกามุงพิกขูนางเสมิติงวานังสุกากรุมมหาอารุณาอาคู เวคาณสาสหะโอทาตคายหาปามโมขาอาคูเทาวาวิจักขนาสัทธามัตตาสหาราักชามิสกาจายสัสิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทสทากายาสาเพนานต,ตาวาันิโนอิทิมันตชุติมันตว,วันนาวันโตยัสสัสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงว่านาง เคมียาตุสิตายามากัตถกาจายสัจสีโนสัมพิตกาลามาเศรษฐาโชตินาปาจะอาสวานิมมาลติโนอาคูอัฐาคูปรนิม,มิตา,าทัเสตทัศธากายาสัพเพนานาตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัจสีโนโมทมามนาอภิกามุงพิกูนางสมิติงว่านาง <c oughs> จอรู้อีกเล็หน่อยนะน่อยเดียวสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานตะวะนิโนนามันว่าเยนะอาคันฉุมเยจันเยสัทิสาสหะ ปวุธาชาติมัคีรังโอคตินนามนาสวางทักเขมโมคตรังนาคางจันทวังอสิตาติตังสุพรมาประมะโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนางกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงว่านางสหัสสัพ,พรมมโรกานางมหาพรมาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทเศษไทยอิสราอาคูปันเจเก้า วัสวัตติโนเตสันจามัชชะตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจัดสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัม,มะเกมาราสนาอภิกามีปัญจกันหัดส,สามันที่ยังเอถาคันหัตถาพันธาทะราเคนาพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถมาโวมุนจิตาโกจินังอิติตถามหาเสนโนกันหาเสนาอเปสย ปาณีนาตระมาหัจจะสรังกตวานาเพระวังยะถาปาวุสโกูมีโคธนายันโตสวิชุโกตทาโสปัจจุธาวัติสังกุตโทอสยยางวเสตันจัดสัพพังอภิญญายาวะวะกิตวานาจักขุมาแตตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขวโว เจ้าอาตมากรุงสุตตวพุทธศาสาสนังวีตาราเคหิปากามุงเนลังเนสังโลมัมปิอินชยุงสพัพเวชตาสังคามาพยาติตายัสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติสิห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมัติเตโชชยญสิทธิมหิตท,ที่มหา ปุนาปริมิตะปุญญาทิการัสสสัพันตรายานิวารานาสะมัทธสสะพระควะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธสสะทวัตติงสัมมหาปุริสารักขนานุภาเวนะอสศิตายานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตถุตรสะตัมมังครานุภาเวนะฉัาพันนารังศิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะ ทัะปารมิตานุภาเวนะทัะอุปปารมิตานุภาเวนะทัะปรมัทธปารมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติ สหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตระธรรมานุภาเวนะอัฏฐางคิกามคคานุภาเวนะอัทธสมาปฏิยานุภาเวนะรลพิญญานุภาเวนะจะตุสัจญาณานุภาเวนะทัสสะภรยาณา,านุภาเวนะสัพพัญยุตญาณานุภาเวนะเมตตาการุณามุติตาอุเปกขานุภาเวนะ สัพเพปริตานุภาเวนะรัตนัตตยาสารานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคโสกุปัทะวัตถุขาโทมะนสุปายาสาวินัสันตุสัพพะอันตรายาปีวินัสันตุสัพพาสังกับปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตตาตุยหังโหตุสตาวะชะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพาทาอากา ปัตตาวนาภูขีมค,คางคามหาสมุทธาอารักากาเทวตาสาัทธาตุมเหอนุรักขันตุพระวตุสัพพังคลงังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถ,ถีพระวันตุเตพระวัตุสัพพังคลงังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุถีพระวันตุเต พระวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตบทพระวัตุสสพอวยพรสัพพมงคลนักขัตตยขาภูตานางปลาปักขาหานิวารนาปริตตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตยขัดภูตานางปาปักขาหานิวารนาปริตตัสา นุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวนักขัดแต่ยัษขษูตานางปาปะขหานิวารนาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวบทนักขัดแต่ยักษ์ส่วนไรนักสักยักษ์ได้พูดผีสิบหกพัทเทกัตคาถาอตีตังนานวาคเมยนะนปติกังเขอนาคตัง <c oughs> บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตติตามปณิปะหีนันตังอับปัตันจ่อนาคตางสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง <c oughs> ปัจจุบันนั้นจยโยธรรมมังตัถาตัถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปปังตังวิธามะนุพะรูหเย <c oughs> ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลูกปรงเถิดอัจเชวากิจจะมัตัดปังโกกันชัญญามารานางสุเวพึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งหน้าหีโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอหรตตะมะตันทิตังตังเวพัเทกรัตโตติสันโตอาจิคเ,เตมุนีติพระมุนีผู้สงบยอ่ยอมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจตคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่า ผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนี้แลสิบเอภินหาปัญจเ,เวกขณปาทะชะราธรรมมัมหีชราังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมัมหีพยาทิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมมัมหีมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมตติเยหิมนาเปหินานาพาโววินาพาโวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรม,มะสักกรรมหิกรรม,มทายาทากรรม,มโยนิกรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสรารนา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกลยานางวาปาปกังวาตัสะทายาทาพะวิสามิเราจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจากเป็นทายาทคือว่าจากต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหีอพินหังปัญจาเวกิตตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน